ใครบ้างอยู่ในกลุ่มเพื่อนของคาริน่า ในฐานะไอดอลระดับท็อปและเป็นคนที่เปิดเผยเข้ากับคนอื่นง่าย คาริน่ามีสังคมกว้างและมีเพื่อนชื่อดังมากมาย หนึ่งในเพื่อนสนิทที่สุดของเธอคือริวจินจากอิตซี่ มิตรภาพของทั้งคู่เริ่มตั้งแต่ช่วงเดบิวต์ใหม่ๆ เมื่อริวจินและเอจีเข้าไปหาคาริน่าหลังเวทีพร้อมน้ำแตงโมเป็นของขวัญ และพูดว่าอยากเป็นเพื่อนกัน แม้คาริน่าจะสนิทกับสมาชิกอิตซี่หลายคน แต่เธอกับริวจินเข้ากันได้ดีที่สุดเพราะนิสัยคล้ายกัน ทั้งคู่ร่าเริงตลกและหัวเราะเก่งจนบรรยากาศรอบตัวสดใสอยู่เสมอ แฟนๆ มักเห็นโมเมนต์ความสนิทของทั้งคู่ เช่น ริวจินที่เป็นคนชอบให้ของขวัญ มักมอบลูกบอลคลายเครียดให้คาริน่า หรือช่วงที่ทั้งคู่บังเอิญเจอกันที่สนามบินแล้วคาริน่าตีริวจินเบาๆด้วยความดีใจ พวกเธอมักออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันในเวลาว่าง และแม้ในงานทางการ ริวจินก็มักเรียกคาริน่าด้วยชื่อจริง จีมินอย่างเป็นกันเอง คาริน่าเองก็เคยบอกว่าริวจินคือหนึ่งในเพื่อนสนิทที่สุดของเธอในวงการ ต่อไปเราจะพูดถึงความสัมพันธ์ของคาริน่ากับรุ่นพี่แทยอนแห่ง Girls' Generation เพื่อนเก่าสมัยเป็นเด็กฝึกอย่างแชฮยอนจาก Kep1er และแน่นอนโจนาธาน